สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ มาดูกันนะครับว่าสี่เดือนสุดท้ายนี้ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมนะครับ ลัคนาสิงห์ก็ได้นะครับ มาลุ้นกันดูว่าดวงโชคใหญ่รับทรัพย์ก้อนใหญ่สี่เดือนสุดท้ายนี้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ของท่านที่เกิดราศีสิงห์จะอยู่ที่เดือนไหน เราจะลุ้นโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่ที่ตำแหน่งเดือนอะไร เริ่มต้นกันเลยนะครับ ในตำแหน่งของเดือนกันยายนไพ่ดวงชะตาของท่านเสี่ยงทายออกมา ได้ตำแหน่งของไพ่แปดเหรียญ The Sun และก็สิบเหรียญทองเงินเต็มบ้านนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ ดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะครับ ตำแหน่งแปดเหรียญคือนั่งตอกเหรียญทำเอง ปั๊มเงินเองถ้าเป็นโชคลาภก็คือเงินจากพรสวรรค์เงินจากความรู้ความสามารถของท่านเอง ถ้าเป็นโชคลาภหวยลาภลอยนะ ชาวราศีสิงห์นะครับ ใบนี้แทนตำแหน่งเลขตัวเองฝันเองนะ ไม่ต้องเชื่อเลขคนอื่นนะครับ ถ้าท่านฝันเลขเองหรือตัวเลขนิมิตขึ้นมา ใกล้เคียงกับตำแหน่งเลขรถพาหนะของท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้นะ The Sun เป็นเด็กน้อยขี่ม้า พระอาทิตย์เปิดทางเกี่ยวกับเลขรถพาหนะนำทางนำโชคก็ได้หรืออาจจะได้เดินทิศทางไกลนะครับ แล้วก็สิบเหรียญเงินเต็มบ้าน เรียกได้ว่าดวงชะตาฟ้าเปิดทางนะครับ ไม่เฉพาะเรื่องโชคลาภ ลาภลอยหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะ ท่านใดที่ทำงานทำเงิน เรียกว่าหยิบจับอะไรในเดือนกันยายนนี้ก็เป็นเงินเป็นทอง เงินตามความรู้ความสามารถ เงินตามกำลังที่เราทำได้เลย ขยันมากก็ได้เยอะนะครับในเดือนกันยายนนี้นะ ดวงชะตาค่อนข้างรุ่งเรือง แปดเหรียญไม่พอแล้วมาเงินเต็มบ้าน และในเดือนกันยายนนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะ ราศีสิงห์วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางคืน และก็วันอาทิตย์ ค่อนข้างที่จะเฮงมากๆ หรือท่านใดที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางคืน หรือวันอาทิตย์ฝันในเดือนความฝันของท่านนะ ในเดือนกันยายนนี้อาจจะค่อนข้างฝันแม่นกว่าคนราศีสิงห์ที่เกิดวันอื่นๆ หรือเลขรถพาหนะของท่าน อาจจะเป็นเลขนำโชค แล้วก็ค่อนข้างที่ตรงจะแม่นนะครับ กว่าวันอื่นๆนะ ต่อมานะครับในตำแหน่งของเดือนตุลาคมนะครับไพ่เสี่ยงทายใบแรกของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนะครับ ใบที่หนึ่งได้แก่ The World นะครับ สำเร็จสมปรารถนาเป็นไพ่เทวดา เทวดาในริมิตสำเร็จสมปรารถนาไม่พอเท่านั้นนะครับ ชาวราศีสิงห์นะ หนึ่งเหรียญทองเงินก้อนใหญ่นะครับมาได้มาอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ตำแหน่งของใบที่สามคือกงล้อมหาสมบัติ ดวงชะตาถ้าไพ่เสี่ยงทายขึ้นมาได้หนึ่งเหรียญทองกับกงล้อมหาสมบัตินะครับ ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะ และได้ไพ่ The World เทวดาเนรมิตปรารถนาดวงชะตาบุญกุศลเต็มเปี่ยมเนี่ย ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับพยากรณ์ได้เลยว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ของชาวราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาก็ได้หรือลัคนาสิงห์ก็ได้ท่านมีเกณฑ์ได้จับเงินแสนเงินล้านอุปมาได้ว่าถ้าเป็นดวงชะตาเงินก้อนใหญ่หกล้านสิบแปดล้านสามสิบล้านเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์ลุ้นรวยรุ่งพลิกชีวิตนะครับลอตเตอรี่ใบหนึ่งแปดสิบบาทอาจจะพลิกชีวิตท่านก็ได้ หรือบางท่านไม่ได้ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแบบนี้ The World เนรมิตปรารถนาเงินเงินก้อนใหญ่เงินที่รอคอยมาตั้งแต่ต้นปีว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ย เงินจากมรดกก็ได้นะครับหนึ่งเหรียญทองประกบกงล้อมหาสมบัติขายที่เอ่ยขายบ้านเงินก้อนใหญ่แฟนโอนมาให้หรือได้เงินอะไรที่เรียกว่าเงินตกเบิกอะไรต่างๆก็ได้ เป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆแต่อย่าลืมนะครับว่าโชคก้อนใหญ่ของแต่ละคน หนึ่งเหรียญทองเหมือนกันอาจจะได้แต่ปริมาณอาจจะแตกต่างกัน ถ้ากงล้อมหาสมบัติหรือความโชคดีหรือโชคลาภเงินก้อนใหญ่นี้อุปมาได้ว่าเปรียบเหมือนทองคำทุกคนที่เกิดราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมมีเกณฑ์หยิบจับได้เงินก้อนใหญ่ แต่ปริมาณของทองคำหรือปริมาณของโชคนี่อาจจะได้แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าจะรวยจะรวยอย่างผมโกโก้พ่อมดน้อยถ้าว่าโชคใหญ่โชคใหญ่เราแค่หลักร้อยหลักสิบเราก็ผมก็คิดว่าเยอะแยะแต่บางท่านบอกไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ครับผมต้องหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านเป็นสิบล้านถึงจะเรียกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ก็อยู่ที่ฐานดวงชะตาบุญวาสนาบารมีของแต่ละท่านนะครับ และในเดือนตุลาคมนี้นะครับชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์นะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยก็เกิดราศีสิงห์วันศุกร์นะมีเกณฑ์รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่เหมือนกันโอ้ดีใจรอเลยนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะ วันศุกร์วันพุธกลางวัน วันจันทร์และก็วันพฤหัสมีเกณฑ์เฮงรุ่งหยิบจับเงินทองได้อย่างง่ายดาย และเสียงทายในตำแหน่งของเดือนพฤศจิกายนนะครับตำแหน่งไพ่ใบที่หนึ่งของชาวราศีสิงห์ได้แก่ The Magician นะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับได้อย่างเนรมิตปรารถนาได้แบบปาฏิหาริย์ และใบที่สองได้แก่ราชาแห่งทรัพย์สมบัตินะครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง เป็นพระราชาเฝ้าทรัพย์ เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะ และก็ได้หนึ่งถ้วยมหาสมบัติ นอกจากเป็นเรื่องของการเงินอาจจะเจอบุคคลถูกอกถูกใจได้โภคทรัพย์ใหม่ บางท่านซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ บางท่านซื้อรถยนต์คันใหม่ บางท่านซื้อบ้านใหม่ บางท่านได้แฟนถูกอกถูกใจรูปร่างหน้าตา สภาวะภูมิธรรมทุกอย่างใกล้เคียงกันก็ได้ The Magician ได้อย่างแบบปาฏิหาริย์ รวยต่อเนื่องเลยนะครับ ชาวราศีสิงห์นะ ตุลามาแล้วพฤศจิกาท่านยังเฮงต่อเนื่องเลยนะครับ ได้ The Magician นี่บางทีคาดหวังนิดหน่อยอาจจะได้มหาศาล แต่ในไพ่ The Magician คือมือหนึ่งข้างหนึ่งชี้ขึ้น มือหนึ่งชี้ลง ถ้าทำถูกต้องตามหลักธรรมบุญกุศลไม่ติดขัดจากเจ้ากรรมนายเวร แก้วน้ำดวงชะตาของท่านไม่รั่ว ก็ถูกชี้ขึ้นถ้วยทองตั้งอยู่บนโต๊ะได้แน่นอนยังไงก็ได้โชค จะมากจะน้อยก็แตกต่างกัน นั่งอยู่กับบ้านเฉยๆก็ได้เงินได้ทอง ได้ถ้วยมหาสมบัติคนหยิบยื่นมาให้ถึงบ้าน หรือนั่งอยู่กับบ้านมีคนมาขายลอตเตอรี่ก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภ หรือนั่งอยู่กับบ้านจิ้มไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้ แต่ถ้าติดขัดมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะ The Magician ชี้ลงก็อาจจะคลาดเคลื่อนพลิกผันอยู่นะครับ และในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านที่ท่านที่เกิดราศีสิงห์ เกิดวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์ และก็วันพฤหัส มีเกณฑ์เฮง มีโชค มีลาภ ได้ปาฏิหาริย์ได้อย่างง่ายดายมากกว่าท่านที่เกิดวันอื่นๆนะครับ และในเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมของชาวราศีสิงห์ ไพ่พยากรณ์เสี่ยงทายออกมาตำแหน่งของโชคลาภของท่านได้แก่ไพ่ สิบถ้วยทองนะครับ ถ้วยทองเต็มบ้าน บ้านเลขที่ให้โชคก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่จักรพรรดินะครับ หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้ แล้วก็ไม่พอ หนุนตำแหน่งของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกก็คือ The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ในเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนะ ของท่านได้ไพ่สิบถ้วยทองเต็มบ้าน ได้ไพ่ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอดีแล้วนะครับ ก็คือ ไหว้รับโชคปีใหม่ ทำบุญบ้านก็ได้ แต่สิบถ้วยบางท่านก็ได้แต่งงานมั่นหมายสู่ขอนะ บางท่านได้บุตรบริวาร ได้สิ่งที่ต้องการสำเร็จสมสมปรารถนา The Emperor คืออำนาจบารมีมาเต็มเปี่ยม เบื้องบนก็ช่วยเหลือ เมตตาเปิดทางบุญกุศลไม่ติดขัด ในเดือนธันวาคมนี้เน้นเป็นความสุขกายสุขใจ และจะสรุปแล้วก็ท่านที่เกิดวันอะไรของราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะ ก็คือท่านที่เกิดเลขสามวันอังคาร เลขสี่วันพุธกลางวัน เลขเจ็ด แทนตำแหน่งท่านที่เกิดวันเสาร์ แล้วก็เลขแปดแทนตำแหน่งท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ และวันพุธกลางคืน จะมีความโชคดีมากๆ เงินเต็มบ้าน ถ้วยทองเต็มบ้าน บ้านเลขที่ให้โชคก็ได้ บ้านใดสวดมนต์ไหว้พระหรือถือศีลเป็นประจำ บ้านเลขที่นั้นอาจจะเป็นบ้านนำโชค มีโชคลาภเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่โชคใหญ่ๆของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ได้แก่เดือนตุลาคมนะครับ เน้นขีดเส้นใต้เลยนะครับ เดือนตุลาคม ไพ่ใบแรกของท่านได้ The World นะครับ เทวดาเนรมิตปรารถนาโชครับสี่โชคลาภสี่ทิศสี่ประการ หนึ่งเหรียญทองประกบกับกงล้อมมหาสมบัติในทรัพย์ใหญ่ไพศาลเงินสดเงินล้าน หกล้านสิบแปดล้านสามสิบล้านนี่อาจจะเป็นของท่านในเดือนตุลาคมนี้นะ และชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์ พุธกลางวัน วันจันทร์ และก็ วันพฤหัสค่อนข้างที่จะเฮง มีโชคมีลาภมากๆ และอีกเดือนหนึ่งที่โฟกัสไปเลยก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ นั่งบนกองเงินกองทอง และก็ถ้วยมหาสมบัติ และในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่ได้เกิดวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์ และก็วันพฤหัส ค่อนข้างที่จะเฮง ถ้าความเฮงเต็มร้อยทุกท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันแปดวันเนี้ยรวมกับวันพุธกลางคืน มีความโชคดีเต็มร้อย แต่ท่านที่ผมได้เสี่ยงทายขึ้นมา อาจจะมีความเฮงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ก็คืออาจจะได้อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยคลิปพิเศษนะครับ แวะมาพยากรณ์เกี่ยวกับโชคลาภการเงินเน้นๆ ในสี่เดือนสุดท้ายนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยม ผมมีทั้งคลิปเรื่องเล่าคุยตอนเช้า คลิปธรรมะอะไรต่างๆ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันและกันนะครับ โลกนี้ต้องการกำลังใจ ขอพลังงานไพ่ดีๆที่เกิดขึ้นทั้งกงล้อมหาสมบัติทุกอย่างเกิดขึ้นกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เฮงๆรวยๆ ต้อนรับโชคสี่เดือนสุดท้ายนี้ ขอให้มีความสุขกายสุขใจทุกคืนวันกับผมโกโก้พ่อมดน้อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ